มาแต่งอะไร
นาโนตัวที่มันตรงหน่อย
รับหน่อยผมจะใส่นาโนตัวที่สอง
เฮ้ยใหญ่มัน
แล้วนาโนแตกแล้ว
หัวแดงผู้หญิงหัวแดงผู้หญิงหัวแดง
แต่เขาบอกอะบอสคนจะแค้นมันก็แค้นเลยนะ
ตกเยอะแล้วมึงหาคน ลงไปซ้ำเลยดิสักสองคนอ่ะใครก็ได้
เซ็ตไม้ไงเซ็ตไม้
โอ้ยทีนี้ไม่มีใครอยากลงเลย
ลงไปเลยอย่ากลัวใครก็ได้
ยิงกดมายิงกดมาอย่าให้มันขึ้นรถ
ไอ้กาโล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 ลงเนี้ยคนแรกอะ
เพื่อนที่เหลือยิงไอ้เพื่อน
ยิงให้เพื่อนนี่อย่าให้มันเล่นฟรี
พี่ใหม่พี่ใหม่มาแต่งซุนมาแต่ง
แล้วพอแล้วลงเยอะแล้วสองคนพอสองคนพอที่เหลือยิง
ผู้หญิงหน่อย
ยิงไอ้เพื่อน
ยิงผู้หญิงหน่อย
ผู้หญิงไอ้เพื่อนหน่อยยิงผู้หญิงไอ้เพื่อนหน่อย
ตายตายตาย
ซ้ำให้เพื่อนซ้ำให้เพื่อนซ้
มันบอส
ไฟกลางยิงไฟกลางยิงไฟกลางยิงไฟกลาง
เซ็ตไม้ลงเลยเซ็ตไม้ลงเลยเซ็ตไม้ลงเลย
ำฟังเดียวเดียวมาแล้วฟังเดียวไม้ลงเลยไม้ลง
เซ็ตไม้ลงเลยจุดแล้วเซ็ตไม้ลงเลย
มึงเอาศพไปหน่อยดิ
เซ็ตไม้ลงเลยเซ็ตไม้ลงเลย
ไอ้หมูลงเลยป่ะ
เซ็ตไม้ลงเลยเซ็ตไม้ลงเลย
ยิงหน่อยเพื่อนยิงหน่อยยิงหน่อย
ก้าวไฟก็ยิงเรื่อยๆยิงเรื่อยๆฟังแค่เดียวฟังแค่เดียว
เซ็ตไม้ลงเลย
เพื่อนหน่อยเบิร์นไฟกลาง
แลมโบ้ข่าวมันนะ
เซ็ตไม้ลงเลยเซ็ตไม้ลงเลย เซ็ตไม้ลงเซ็ตไม้ลง
ปืนโฟกัสกลางไฟปืนโฟกัสกลางไฟ
มีมันด้วยนะ
ก็ได้อยู่ตบปืนเลย
เนี่ยไอ้เหี้ยไม่มีใครตอบ
เฮ้ยมึงอย่าย้ายกันเยอะไหมตรงกลางอ่ะอย่าย้ายกันเยอะ
เฮ้ยมึงดึงศพไปดิเพื่อน
ตายปะ
ช่วยเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อย
ปืนกลางไฟปืนกลางไฟหน่อย
เฮ้ยถือส้มหน่อยถือส้มหน่อย
บ้านเราหมดเลยนะเว้ย
โอ้ยกูชูเพื่อนคนแรกไอ้เหี้ยกูจะหลุดว่ะ
มีพี่บ้านเราอยู่เยอะอยู่พี่ปืน
บ้านเรารถมันเต็มเลยนะเว้ย
เออกูชูเพื่อน
ไม่บนรถอ่ะเห็นไหมน่ะ
ต้องเปลี่ยนปืนหน่อยเดี๋ยวต้องเปลี่ยนปืนหน่อย
บ้าไอ้คนที่โดนยิงอยู่อ่ะต้องเปลี่ยนปืนหน่อยใครไม่ได้ทำอะไรสูตรต้องเปลี่ยนปืนฟังไอ้เทวหน่อย
เฮ้ยมือถือศพมันแล้วมึงเปลี่ยนปืนนี่ใครมีศพมึงเปลี่ยนปืนนี่โหลเพื่อนใครมีศพมึงเปลี่ยนปืนโทษปืนถือศพในปืน
เฮ้ยถือส้มหน่อยผู้หญิงตรงกลางอ่ะถือส้มผู้หญิงตรงกลางหน่อย
ต่อยมาได้ป่ะโจ
ใครมีปืนถือปืนดิ
เอามา
เอาไปเพื่อนเอาไปเพื่อน
อ๋อเนี่ยมึงถือปืนเยอะหน่อยเพื่อน
ผู้หญิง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 ล้มอยู่ผู้หญิงล้มอยู่ไกลไกลทำเลย
ไอ้ผู้หญิงยิงไม่ได้ไปเขียวไปเขียว
ไม่มีรถเลยไม่มีรถเลยขอรถหน่อย
รถคนนี้ใครเนี่ย
ไปเขียวไปเขียวไม่มีรถไม่มีรถ
ตายแล้วผู้หญิงตายแล้วผู้หญิงตายแล้ว
ระวังชุบอีกนะระวังชุบ
เฮ้ยเขาจะเอาศพเขาจะเอาศพ
ถือศพเป็นปืนหน่อยถือศพเป็นปืนหน่อยระวังชุบ
สวยเอาศพไปถือศพถือศพแล้วเปลี่ยนปืนใครตีตายถือศพเปลี่ยนปืน ตีตายถือศพเปลี่ยนปืน
ใคร
มาแต่งไปเขียว ใจเย็น
เฮ้ยทำไมกู skin กูมันเป็นเอฟเฟกต์แบบโฮปะ
เปลี่ยนปืนถือศพแล้วเปลี่ยนปืนถือศพแล้วเปลี่ยนปืน
ระวังชุบระวังชุบระวังชุบ
โลโลโลมาแต่งไปเขียวฟังขึ้นช่วยหน่อย
เฮ้ยโฟกัสมอง S15 ดิ S15 S15
ระวังชุบ
ระวังชูบอลนะถือศพกลางทางนะ
บอลหน่อยแบ๊บอลหน่อยบอลตาย
กูช่วยแบ๊กูช่วย
โปเต้โปเต้ยินตรงพี่โปเต้โปเต้
ไปละเอาไปไป
ผมไม่มีศพมาเล่นบ้านอะไร
มีใครว่างปะปืนวงนอก
ศพมาเล่นบ้านหน่อย
ปืนวงนอกหน่อยกระบอกนึง
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่สาม
บออีก
แม็กเราเล่นมึงป่ะ
ใช่ใช่สามเอง
ส่งใจส่งใจ
หมดแล้วตกแล้วถือศพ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 ให้หมดถือศพให้หมด
นาโนมาแตกแล้ว
ไม่ต้องแยกกันไม่ต้องแยกกันมาเชมาเช
หมูได้เลยหมูสวยถือศพถือศพถือศพ
ปืนยิงอยู่นะมันจะมีปืนยิงอยู่นะ
ฝั่ง
ไอ้เทลเคลียร์บ้านข้างในอ่ะเทล
ไอ้ใครเล่นปืนมึงซ่อมรถไปเคลียร์วงนอกดิ
มาดิมาดิมาดิกูจับได้ตัวนึงเร็วยังแต่แล้ว
มาหน่อยเนี่ย
เอาล้าหน่อยเอาล้า
ช่วยมาแล้วช่วยมาแล้ว ซ่อมรถถือศพไปซ่อมรถถือศพแล้วไป
ที่จีเหล็กที่จีเหล็กแมมตกแล้ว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 
มีศพมาเอาศพดิ
รถ
อย่าส่งมารวมอย่าส่งมากองอย่าส่งมากองอย่า
ตามครับพี่
แกเหี้ยนี่ไม่ก็ขยายสัตว์เหี้ยแกโกโลโกโตแพ้พวกกูเหมือนเดิมไอ้เหี้ยแกขยายสัตว์ไอ้เหี้ยแกสุดชนเลยพี่ชนไปเลยชนไปเลยจะพาเราชนเลยชนเลยไอ้ขึ้นเขาอ่ะ
มาดิ
พี่กูไปช่วยผมหน่อย
ซ่อมเสร็จแล้วบอก
อังแล้วควันขึ้นแล้วนะแม็กลาเรนอ่ะ
ปั๊มไดโน
ผมเอ้ยไอ้ร้านไม่ต้องนับครับเมื่อกี้นี้
เอาศพมาให้พวกออนฟุตเลยแต่ถ้าพอแล้ว
ผมคิดว่ามันจะโดนตีตายไงผมเลยลงผิด
ออกไปเล่นเลยออกไปเล่นเลย
กำลังไป
ไอ้โจโจรอบพร้อมสั่งห่อเลยนะแบบ
เนี่ยฝึกบ่อยๆไอ้ควายแต่ละตัวอย่างควายเลยไอ้เหี้ยกูไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยกูจับพวกมึงมากนะ
ทำอะไรกันบอกให้ไปยืนที่รถเป็นอะไร
ได้ยินไหมเนี่ย
บอสบอสผิดคันหรือเปล่าครับบอส
อยู่นะผมไล่ต้อง
มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อยเทลเทลหน้าโรงงานหน้าโรงงานไฟฟ้าหน้าโรงงานไฟฟ้าแดงแดง
ตรง กลางศพบ้านศพนึงครับ
กระจายศพไปแล้ว
ไปล่าต่อคันนี้แหละใครรถใครไม่รู้อ่ะ
สวยบอสรถมาคันเนี้ย
สองนะตรงไหนสองนะ
ศพผู้หญิงทำไมอ่ะ
ไอ้บอสใช่มันปะน่ะ
เฮ้ยเอาศพ
ซ้ายข้างบน
ปล่อยไปเถอะ
ไม่ใช่
มันแตงข่าวโผ
เอ้ยพวกเราลุงเด่นใครอ่ะใครขับอ่ะ
ลุงเด้งลุงเด้งลุงเด้ง
พี่เกียวพี่เกียวอยู่ไหน
ว่าครับ
ยังพร้อมยัง
กูเองกูเองเลย
เฮียเมา
แล้วหมดเพื่อน
พี่บ๊อบ
ฟังโจฟังโจฟังโจหน้าคุกฟังโจ
ไอ้ตรงไว้หูกูกลับไฟแล้วนะ
กูเองกูเองโอ้ฟังโจว่ะไม่น่าว่ะ
รถหลุดแล้ว เริ่มไม่มั่นใจละ
รถเรารถมันไม่ได้หลุดหรอกเพื่อนเราเนี่ยหลุด
ว่าผมกำลังไปเอา
ใครยิงกูอ่ะ
มัน
มัน
บอลด้วยชิบอลด้วยเอามาดิมันเออ
บอสบอสต้องลาแล้วแหละบอสปะ
ต่อดิ
ใครโดนบ้างวะไอ้เหี้ย
ไอ้ซาน
ซ้ายมือซ้ายมือ
ไอ้ลายลง
ไปพาไปพาไปพา
ไปพาด้วยพาไปพาด้วย
อีโบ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 
ไปแนวไปแนวไปแนว
เอาไปในเฮียเลย
ไหน
ไปพาไว้ก่อน
โหลขึ้นอีโวใครไปพาเร็วไอ้ใครจะมาแอตตันได้คันคนนึง
ไปขึ้นไป
พี่แบ๊กพี่แบ๊กเอาศพไหมผมไม่มีหรอปะ
ไหลมาเลยไหลมาเลย
ไปไป
ตรงยาวตรงยาว
เออ
โจได้
เจ็บเจ็บรถมันเจ็บรถเจ็บ
หาชน
คอมมูหน้าหลังตอนลุกดีละคอมมูหน้าหลัง
เล่นด้วยกัน
เออใครใคร เอาขึ้นมานะเบกจะไปพาเบก
เหี้ยอะไรมาเนี่ย
มึงจะทำอะไรแอปเอนี่เก
เอ้ยบอสถืออะไรครับบอสปล่อยเลยครับบอสถืออะไรอ่ะ
ใครอุ้มอ่ะมึงเมมนะตลอดมันน้อยอ่ะ
พี่โคบี้ขึ้นมาดิ
ไอ้เทลมึงไก่นายสองคนเอาอยู่ป่ะคุณจะกลับ
ไหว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 ไอ้หน้าตาช้านะ
เบกเบกเบกกูเบกเบกกำลังวะ
ไอ้ยิงทำไมอ่ะ
ใครยิงผมไม่ได้ยิง
ก็กูไม่ได้เหี้ย
ยิงวะ
ไอ้ละเชื่อผม
ตำรวจ
ได้
เอง
ขอความกล้อง
เล่นรวมๆกันก็ได้นะ
ได้เข้ามาเลย
ตำรวจมาแล้วตำรวจมาแล้ว
ไอ้กาโร่อยู่ไหนวะ
ก็ได้นะตำรวจก็ได้นะตำรวจ15เอง
ไอ้ตรงนั้นรีบออกดิหน้าคุกอ่ะไอ้แบ็คขอความกล้องดิแบ็คหน้าคุก
เก้ามาที่กูเก้าเก้า
โอจีมันเล่นอยู่บ้านหรือว่ามันไปนอนแล้ววะ
ไม่รู้อ่ะ
ไอ้หน้าไม่ได้เหลือ
สอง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 